สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับนี่ รถอเนกประสงค์7ที่นั่งของเรานะครับก็ตัว Ford Everest ครับ Everest Ford ก็มีจำหน่ายหลายรุ่นเนาะนะครับมีทั้งตัวขับ2ขับ4นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวจะเป็นตัวขับ4นะครับขับ4ก็มีจำหน่าย3รุ่นนะครับก็เป็นไทเทเนียมเป็น Wildtrak แล้วก็ตัวท็อปสุดก็เป็นแพลตินัมนะครับแพลตินัมก็จะเป็นนี่ คันเทาแบบนี้เนาะล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับคลิปนี้ที่เราจะพาทุกท่านมาชมก็จะเป็นตัวไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมเนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็น e-shifter แรงม้าสูงสุดเนี่ย210 แรงม้านะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะครับมีสีพิเศษก็คือสีขาวมุกก็จะบวกจากราคาตัวรถไป 12,000 บาทนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้มาเป็นในไทเทเนียมสีขาวครับไทเทเนียมเนี่ยก็ออกจะ ไปแนวหรูหรานะ luxury นะครับแนวแบบหรูๆเนาะก็จะเป็นตัดโครเมียมรอบคัน นะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับเป็นกระจังหน้าเดิมเป็นโครเมียมเห็นไหม นี่เป็นโครเมียม แล้วก็ตรงรังผึ้งเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟ นะครับตรงรังผึ้งจะเป็นเทากาไฟนะครับก็ หรูหรานะครับแล้วก็ดูมีระดับเลยเนาะ โลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินแบบนี้ มาดูต่อนะครับไฟหน้าจะเป็น Matrix LED นะครับก็แน่นอนครับไฟตัวท็อปของ Ford ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็พูดง่ายๆชุดหน้าทั้งหมดนี้เป็น LED หมดเลยเนาะไฟวิ่งกลางวันไฟเลี้ยวนะครับไฟที่แบบเพิ่มมุมลำแสงนะครับนี่แล้วก็ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแยกศูนย์ตั้งหลอดเป็น LED หมดนะครับนี่ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะฮะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับตัวชายกันชนจะเป็นสีเงินนะครับจะเป็นสีเงินมีห่วงลากนะครับคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เนาะ ตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีระบบป้องกันไฟแยงตานะครับรถคันนี้มีกล้อง360องศานะ ด้านหน้าก็อยู่ใต้โลโก้นะครับด้านหลังก็จะอยู่ตรงที่ฝาท้ายนะตรงคาดท้ายแล้วก็กระจกมองข้าง2ฝั่งก็360องศา เซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 4 จุดครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ของเราตรวจจับยันคน นะฮะแล้วก็ระบบรักษาเลนเราตั้งให้พวงมาลัยสั่น หรือจะให้ดึงกลับเข้าเลนก็ได้นะครับ ควบคุมความเร็ว cruise control เรามี เราตั้งเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ได้นะครับ หรือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะ ของเราหยุดได้ยันศูนย์เลย นี่ เตือนการหลับในเรามีนะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัว Everest นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคิ้วล้อจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ทุกรุ่นยกเว้น Everest Wildtrak Everest Wildtrak เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาจะเป็นสีเทากาไฟเนาะก็จะเป็นเพียงแค่ตัวนั้นตัวเดียวเนาะนอกนั้นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกหมดเลยเนาะ แล้วก็นี่คือล้อเดิมนะครับ ตัวไทเทเนียมเนี่ยล้อจะเป็น two-tone หรือบางคนเรียกว่าหน้าเงาเนาะเพราะว่าสีมันจะเป็นสีสว่าง นะครับ ยางที่ให้มาเป็นยาง HT นะครับ เป็นยางที่วิ่ง ทางเรียบ นะครับ ก็ยี่ห้อกู๊ดเยียร์สเปคยาง 255 55 R20 นะครับ ตัวนี้ก็ เงียบประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งบนถนนดำได้ดีครับ มันรีดน้ำดีนะฮะ แล้วก็แก้มนะครับ เป็นโครเมียม ตรงนี้ก็จะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ ตัวครอบก็เป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยว มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ ให้เรามองเห็นนะฮะ ก่อนที่เราจะก้าวขึ้นรถจะได้ไม่เหยียบสิ่งสกปรกขึ้นไป เตือนจุดอับจุดบอดครับ blind spot จะเป็นไฟสีส้ม ตัวไทเทเนียมครับราวหลังคาจะเป็นสีเงินแบบนี้ แล้วก็นี่ มี moonroof นะครับนี่ตัวนี้มี moonroof คันนี้ใส่กันสาดแท้ครับ ใส่กันสาดแท้ ฟิล์มก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับก็นี่ก็เลือกความเข้มได้ครับ จะติดฟิล์มตัวไหนก็ได้เนาะอย่างอันนี้ลูกค้าก็ติดเป็น วีคูนะครับ ชื่อติดปากอยู่ <laughs> วีคูเนาะก็อัปเกรดจากฟิล์มตัวที่เราแถมไปนะครับ แล้วก็ตัวยางขอบกระจกของตัวไทเทเนียมก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะเห็นไหมเป็นโครเมียมเลย มือเปิดก็เป็นโครเมียมครับ มีระบบ smart key นะครับ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว นะครับไม่ต้องหยิบรีโมทมานั่งกดกันแล้วนะครับ มีคำว่าไทเทเนียมครับ แล้วก็บันไดเขาก็จะเป็นสีเงินนะครับ มันก็จะไปรับกับตัว ราวหลังคาที่เป็นสีเงินได้เป็นอย่างดี รถเราเติมดีเซล นะครับ ทุกชนิดแล้วก็ ตัวเอเวอเรสต์เราต้องเติม AdBlue นะครับ นี่ น้ำยาบำบัดไอเสียเนาะ ช่วงล่างด้านหลังเราเป็นหวัดลิงก์ นะครับเห็นไหมช่วงล่างด้านหลังเราเป็นหวัดลิงก์ ก็ช่วยเรื่องของการยึดเกาะนะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้า พร้อม เนาะ นี่แล้วก็กล้องหลัง นี่อยู่ตรงนี้ ไฟท้ายแล้วเป็นLED Signature นะครับก็จะเต็มแบบนี้ แล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้า ก็นี่นะครับ พวกนี้กันหนีบหมดนะ ยันฝาท้าย นี่เห็นไหม LED Signature เนาะ ไฟตัดหมอกหลังมีครับแล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับ ตัวนี้มีมา คันนี้เปลี่ยนท่อ นะครับนี่ เป็นท่อ HKS นะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าแบบท่อคู่ออกข้างนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แอร์นะครับตัวเอเวอเรสต์เนี่ยแอร์เปรียบเป็น3ตอนได้เลยนะครับจริงๆมันเป็น2ตอนแหละนะครับก็คือหน้าหลังเนี่ยแยกกันนะครับด้านหลังมีพัดลม นะ เนี่ยด้านหลังมีพัดลมแต่ด้านหน้ามันเป็นอิสระแยกซ้ายขวาด้วย นะครับด้านหลังก็มีปลั๊กไฟนะ230 โวลต์400 วัตต์ที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนี่ตอนเป็น moonroof เนี่ยนะ นั่งดูดาวได้นี่เปิดตรงนี้เป็นม่านอ่อนนะครับ นี่กล่องท่อ เอากล่องท่อเดิม นะครับใครจะติดท่อนะครับถ้าไม่รู้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่ารถที่เป็นยูโร 4กับยูโร 5มันใช้กัน ต้องสั่งให้ละเอียดนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมีปัญหา scuff plate แท้ นะครับ พวกนี้เป็นหนังหมดเลย นะครับเป็นหนังหมดเลย กระจกเป็นออโต้ทุกบานอยู่แล้วนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ8ทิศทาง นะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางครับที่สำคัญเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนัง PU แล้วก็จะนิ่มขึ้นกว่าโมเดลเดิมเนาะ เป็น push start ครับ มี ที่วางแก้วนะครับแล้วก็นี่ชุดควบคุม จอ นะครับเป็น12นิ้ว นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ USB เก๊ะเป็น2ชั้น นะครับเป็นแบบนี้ มีไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับ จอกลางเป็น12นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย ใช้งาน Ford Pass ได้นะครับเป็นแอปพลิเคชันเฉพาะของ Ford เรา สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ มี Wireless Charge นะครับ ด้านหน้า USB Type A Type C เกียร์ นี่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ กดตัว M แล้วก็บวกลบ manual ได้ เบรกมือไฟฟ้าครับ มีโหมดออฟโรดนะครับ มีโหมดออฟโรดนี่ เห็นไหมมันก็จะดูตัว เขาเรียกอะไรครับ การบิดของตัวล้อหน้าได้นะครับ มี เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง มีควบคุมความเร็วลงเขา มี diff lock เฟืองท้ายนะครับ ที่เป็นไฟฟ้า ครับ ของเราเป็น Euro 5 ก็มี auto start stop มาให้นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อเราเป็นแบบ part time ครับ ก็สามารถจิ้มได้เนาะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด 6 โหมดครับ ทุกโหมดก็จะทำให้เราขับง่ายตามในสถานการณ์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ เพียงแค่เราหมุนเนาะ นะครับ มันก็จะเข้าโหมดแล้วก็ปรับระบบให้ได้เลยครับ Airbag 7 ใบครับ ABS EBD นะครับ ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรก มี HLA ออกตัวบนทางลาดชัน มี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP TCS ครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรี มีหมดเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในตัวท็อปของเรานะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับรถแนวหรูนะครับ จะเอาแบบนี้ไปแต่งหรือจะแบบเดิมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ